เมื่อท่านไปอยู่วัดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็มีมากขึ้น ท่านได้พบพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาเช่น พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรก็ยิ่งตั้งจิตว่าจะต้องบวชให้ได้ ไปขอแม่แม่ก็บอกให้ไปขอพ่อแม่ก็รู้ว่าพ่อต้องการจะส่ง เด็กชายวิริยังไปเรียนกรุงเทพเหมือนพี่ๆท้ายที่สุดเมื่อไปขอบิดาท่านบวช บิดาท่านก็บอกว่าถ้าบวชก็ไม่ต้องเรียกพ่อเรียกลูกกันอีก ท่านตกใจมาก จึงตัดสินใจไปขอให้พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ มาพบพ่อเพื่อขออนุญาตบวชพระอาจารย์กงมามากี่ทีคุณพ่อก็ไม่ให้พบจนกระทั่งต้องไปขอ ผู้ใหญ่ที่คุณพ่อนับถือ ให้มาพูด คุณพ่อท่านจึงอนุญาตให้บวชได้ เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้ว วันหนึ่งท่านก็บอกว่า อาจารย์กงมาไม่อยู่ ก็ไปฝากท่านไว้กับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ท่านก็อยู่ปฏิบัติพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรตอนที่เป็นเณร แล้วก็ได้เห็นความอัศจรรย์หลายเรื่องเช่นเป็นต้นว่า แมวเดินจงกรมตามท่าน ก็ถามท่านว่า แมวนี้เดินเพราะอะไร ท่านก็บอกว่าสอนมัน เมื่อท่านขึ้นไปนวดพระอาจารย์ฟั่น พระอาจารย์ฟั่นก็คงรู้สึกว่าลูกศิษย์ของท่านเองไม่มาปฏิบัติท่านตอนกลางคืน ก็ปรากฏว่าระหว่างนวดอยู่นั้นมีเณรองค์หนึ่ง รูปหนึ่งขึ้นมาตาสลึมสลือมาชงน้ำชาให้ท่าน เสร็จแล้วก็กลับลงไปนอน พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังก็เห็นประหลาดว่า คนตาปรือมาชงน้ำชาให้ รุ่งเช้าก็ถามเณรเณรบอกว่าไม่ได้ไปชง เพราะเณรไม่รู้สึกตัว พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังท่านก็ไปถามพระอาจารย์ฟั่นว่า เณรขึ้นมา โดยไม่รู้สึกตัวเนี่ยพระอาจารย์ฟั่นทำอย่างไร พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า เมื่อขี้เกียจนักก็ต้องทรมาน แล้วก็บอกว่าท่านใช้ อำนาจจิตกระแสจิตของท่าน สั่งให้เณรคนนั้นขึ้นมาทำหน้าที่ แล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่า กระแสจิตนั้นสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ได้จึงเป็นเหตุให้พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังซึ่งเป็นเณรน้อยอยู่ในเวลานั้น ฝังใจ ว่าพลังจิตเมื่อฝึกหนักขึ้นก็จะเป็นกระแสจิต และกระแสจิตนั้นเอาไปทำอะไรต่อมีอะไรได้มากเช่นแสดงฤทธิ์แต่พระอาจารย์ฟั่นก็สำทับว่า เมื่อเกิดกระแสจิตขึ้นแล้ว อย่าทำ ไปในทางอื่นให้เอาไปใช้ในทางวิปัสสนา